ก็แวบๆได้ก็แบบไม่ได้พูดชื่ออะไรป่ะ
ไม่ได้มั้งเดี๋ยวโดนมิวอีกอะ
โอเค <laughs> อีแบทอีแบทอีแบทยังดูอยู่อีแบทเบนมาว้าว
ว้าว
เรียกแบทกลับมาเร็ว
ถ้างั้นโชว์โชว์แค่นี้ได้ป่ะ
<laughs> ไม่ต้องหรอกนี่แหละโชว์หน้าตัวเองไป
เหรอ
น้ำซ่า
ไม่อันนี้มันพอที่จะโชว์ได้ไง
ได้หรอ
ได้อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ได้รูปภาพเฉยๆโชว์ได้ครับเนี่ยพร้อมไปค่ะ <laughs> เป็นร้าน แล้วเล่นมันคือเป็นแบบจัดที่บ้านกันเองแล้วเขาเรียกว่าร้าน
คือ เราก็เรียกว่าร้านเพราะว่าตอนนี้ก็แบบ ออกจากบ้านไม่ได้ไม่ได้ไปไปบาร์ไปอะไรไปคลับบิ้งอะไรเงี้ยก็
ขายไหมคะ ค่าเครื่องดื่มเราแพงนะที่ร้านบอกด้วยว่าขายยังไง
ฮะ เมมเมมคือ
ต้องซื้อ member
ต้องต้องซื้อ member เขาเป็นเหมือนแบบเออ เป็นแบบ วี ไอ พี อะไรเงี้ยถึงจะขึ้นได้เพราะว่า
ปีเท่าไหร่
ประมาณไม่รู้มันถูกมากเลย
เออตอนนั้นที่เราคุยกันไว้ปีเท่าไหร่นะ
ก็คือแล้วแต่หยอดกระปุกอะเพราะว่าเอาเงินตัวส่วนนั้นอะไปซ่อมซ่อมตับตัวเองตอนแก่ไง ตอนที่ตับกูเนี่ย แข็งครับ
อืม
แล้วก็คือเอาเงินเพื่อนๆที่ทิปมาเนี่ยก็คือไปรักษาตัวเอง
ที่ มีแต่คนบอกพร้อมเปย์นะ <laughs> รับบัตรไหมคะ รับบัตรประชาชนได้ปะ
ต้องมีอายุอ่ำ เข้าได้หมดแหละจริงๆ
ห้ามเกินยี่สิบ
ห้ามเกินยี่สิบไม่ได้งั้นไม่มีใครมา
แล้วเราก็เข้ากันไม่ได้
งั้นเราก็คือต้อง แต่จริงๆมันก็คือมีอย่างอื่นนะมีจูซ จูซเนี่ย
Yeah.
ก็ แต่จูซใส่ Aperol ก็ก็ดี
อืมค็อกเทล
ใช่เป็นหรือเป็น Aperol Spritz ก็ได้
แล้วเราก็มีม็อกเทลด้วยอ่ะที่แบบไม่ได้แอลกอฮอล์
ใช่ครับแต่ว่า ทานแล้วเป็นเบาหวานเฉยๆก็อย่าทาน คือทานแล้วให้มันแบบ ไหนๆก็
ได้เลยนะคะสนุกไปเลย
ไหนๆก็ให้มันมันค็อกเทลแล้วมันก็ ก็ใส่ ใส่อะไรเนี่ย
เปิดจริงๆจะเป็น member แบบตลอดชีวิต สุดยอด เปิดร้านเลยค่ะได้ไม่เหงา
เปิดแล้วครับ ตอนนี้เปิดแล้วครับยังยังไม่ได้ soft opening เลยครับก็ กำลังจัดการ
แขกเยอะด้วยสิ
แขกก็คือมี member ตอนนี้สี่คนแล้ว
จะได้กำไรไหมวะ
รู้สึกว่าเงินมันล่อยหลอ
มีราขาดทุน
ใช่ครับซื้อแต่ซื้อแต่สุรา
อยากสมัครเอางี้เออใช่เรากำลังหาบาร์เทนเดอร์อยู่
ก็คือ
ขอสมัคร member ค่ะ
มันแบบ
เปิดเลยนุชพอ
เปิดแล้วครับ อ่ะให้ดูแวบๆไหม ได้ปะ
ได้ก็เดี๋ยวค่อย
เขาไม่เดี๋ยวเขาจะไปอยู่ป่ะ
ไม่ปิวแกถือกล้องไปเป็นพาไปดูดิ
ไม่คือแบบฟุชแค่เนี้ย
ดูแบบมุม สักมุมก็ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่มันสุราไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ได้เปิดแล้ว ก็ถ้าเขาเตือน
เอ๊ะเอ๊ะ มึง
ถ้าเขาเตือนเราก็ปิดแค่นั้นเอง
แล้วกูต้องให้กูพูดอีกเหรอครับเมื่อกี้พูดคือผลิตโชคอะครับ เมื่อกี้ต้องพูดแบบขอโทษที่เอ่อ
ยืนยันตัวตนใน YouTube
ที่ YouTube ขอโทษแล้วก็ยืนยันตัวตนใน YouTube อะไรเงี้ยต้องพูดเพิ่งเสร็จครับเพราะว่า มันยาวมากที่จะต้องอธิบายว่ามันเป็นช่องของเราครับ มันไม่ได้
ขอสมัคร member แบบ วี ไอ พี ค่ะ
ได้ครับ
แอปท่อแอปท่อเออเราต้องพูดแอปท่อ
ชอบแอบชอบ แต่ก็อันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้มาจาก ดี ไอ วาย นะครับ ถ้าทุกคนยังไม่เห็นเปิดไฟได้อย่างนี้นะครับ ผม
โอ้ย
ว้าวเฮ้ย
ดี ไอ วาย
ดี ไอ วาย ว้าว yeah เอาไว้แบบอ่า yeah อย่างนี้เลย เท่าไหร่นะครับ
จำราคาไม่ได้
ประมาณ สามสิบ ยี่สิบห้าบาทอะไรประมาณหรือหกสิบเก้าบาท
ไม่รู้มีใครรู้ปะจำไม่ได้
อาจจะมีใครรู้หรือซื้อมาแล้ว
เอ้ย ไม่ได้แต่อย่าพิมพ์ตัวเลขเยอะเดี๋ยวไอ้นี่
โอเคห้ามพิมพ์ตัวเลขนะครับ ไม่ได้โอเคจบ แต่วันนี้น้องไม่ตุยนะครับ
อันนี้น้องไม่ตุยแต่เมื่อวานนี้เกือบตุย
แก้วก็บอกไปแล้วนะครับว่าแก้วเนี่ยมาจากที่ ดี ไอ วาย มันจะเป็นแบบเท่ๆแบบนี้เป็นแบบเหมือนมี layer อะไรเงี้ย ก็คือประมาณยี่สิบยี่สิบบาทเอาไว้ใส่วิสกี้
คิสตัน เออ
ได้ครับ มีอะไรอีกอ่ะ
เปล่ามาหยิบแก้ว <laughs> มาหยิบแก้วของตัวเอง
แล้วของของเรา
ของแกอยู่ไหนอะ
นี่
อ๋อนี่
แล้วเรามีอะไรอ่ะไอ้โคมไฟที่มันห้อยๆไง
อันไหนโอ๊ย
สีม่วง
ไปไหนแล้วอะ
เธอนี่อยู่ตรงนี้อยู่ที่ไหนเลย
ฉันนี่แหละขอเดินกลับมาเข้าหอได้ป่ะแป๊บนึง
มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้คือเราวันนี้เราอยู่กับคุณอาด้วยนะครับ คุณอา ชื่ออาเต๋านะครับ เดี๋ยวอาเต๋า say hi กับแฟนๆแป๊บหนึ่งได้ไหม
สวัสดีครับ
ยัง เดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้อาเต๋ามาช่วยดูแลเรานะครับ เดี๋ยวนะผม
หาไม่เจอ
พลิกหน้าจอไง อุ๊ปส์
มันต้องกดมุมด้านข้าง
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ข้างไหน เออโอเค
ข้างขวา
เดี๋ยวเต่า famous เลย โอเค ก็ อ่ะ ทุกคนอยากอยากดูร้าน บาร์ใหม่ของผลิตไหมครับ คือผลิตจะบอกว่าบาร์ที่นี่นะครับ ไม่มีการเสียเงินเลยสักบาทนะครับ เพราะว่า เอา หยิบหยิบหยิบแต่ละ
ของในบ้าน
ของในบ้านแต่ละชิ้นอะไรเงี้ยผมก็เอามา match แล้วก็โซฟาตัวเดิมแต่อยู่ห้องนู้นแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาที่นี่แล้วก็ เออเก้าอี้ตัวนี้เราพรมอันนี้แล้วก็
จัดกันเอง
จัดกันเองชั้นก็มีอยู่แล้วไม่ได้ built in อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สุราก็มี ที่ทุกคนส่งมาให้นะครับ ก็เยอะมากแล้วก็สุราของตัวเองด้วยแล้วก็ โหดมาก
อะไรอ่ะ เปิดน้ำกิน
โอ้โห อยากอยากให้ดูมากอะครับ
อ้าวแก้วไปไหน
ไม่ต้องแก้วแล้วมั้งครับ หลบเลย
อันนี้ของหนูป่ะคะ
ของ
ใช่เนาะ ไม่ใช่
ใช่ไหม
นี่กูถ่ายได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ก็มีอยู่สองคนอะกินคนละแก้ว
เอาแก้วไปวางไว้ไหนอะลืม
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เหรอ
เป็น ของขวัญจากแฟนคลับนะครับ ให้มานะครับ ก็คือ ทุกชิ้นอะไรที่ให้มาผลิตก็ จะเก็บไว้
นู่นไหม
แล้วก็แบบอ่ะเหมาะ
มีมีมีแก้ว
นี่คือช่วงอวดของในบ้าน
ช่วงอวดของของแฟนคลับ อ่ะแบตหมดชาร์จก่อน ฝากชาร์จนะ
ตรงนี้เหรอ
เออได้ครับ แล้วก็คือบาร์ชื่อ เป็นแบบที่ชอบมากๆเลยครับ ก็เลยตั้งชื่อบาร์ว่า บาร์บอกได้ว่า
ได้
บาร์โปรเซโกนะครับ ก็คือแชมเปญแพงไปหน่อย
แต่ชื่อมีเนมตั้งให้ชื่ออื่นอีกนะ
ไม่เอา
อายะบาไง
อย่าอย่าอย่า
ก็ใช้นามสกุล
ครับ เป็นโปเซโก้ดีกว่า เพราะว่าเรามีมีป้ายหน้าร้านแล้วด้วย อยากดูไหมครับ
มันอันนี้มันไม่ใช่ไทซีอ่ะแกมันเลยเสียบไม่ได้มันไม่มี
เออออกไปก่อน
เออ
จะจะโชว์ให้ดูนะ ร้าน ได้ไหม ได้เนอะ
เออได้ดิทำไมอ่ะ
ฟิว
ป้ายไฟ
เดี๋ยวนะ และความคมชัด Oh shit เกือบแล้ว ขอโทษครับ มันออกเนี่ยฮะ นี่ครับ อันนี้ออกด้วยไม่สวยงาม เพราะว่า เนี่ย มันเปลี่ยนเป็นกล้องกล้องได้ไงเพื่อน ไฟยาดองครับ ไฟยาดอง ขอบคุณยาขอบคุณที่ยาดองส่งยาดองมาให้ตลอดครับ
สวยมาก
Yeah นี่ก็คือบาร์ใหม่เลยครับ เพราะว่าไม่อนุญาตไม่มีใครอนุญาตให้ออกจากบ้าน น้องร่วงอยู่แล้วอ่ะ น้องก็กับคุณ
ของเราทำพังหมดทุกอย่าง
ยาดองก็มีนะครับ เจนี่ช่วยถือหน่อยครับ เราเก็บทุกอย่างไว้นะครับ ก็คือ
อันไหนที่ได้จากแฟนคลับบ้าง
เยอะ ก็เกือบเกือบหมด อยากแบบให้ดูอะแต่ว่ามึงไปเช็คก่อนว่าดูเขาอนุญาตไหม
อันไหนที่ได้จากแฟนๆผีเสื้อเนี้ยจากแฟนปะ
ผีเสื้อนี่เหรอ ใช่ พรึบ
น่ารักอ่ะ
Yeah Yeah
สวยดีนะ
ดีครับ ก็คือแบบ นี่เขาเป็นผีเสื้อจริงเลยครับสีฟ้าอะไรเงี้ย
อันนี้คือจริงค่ะ
จริงนะ น่าจะจริง
แล้วสตาฟเหรอ
สตาฟไว้ครับ แล้วยังอยู่แบบดีเลย แล้วก็ขอบคุณ Lemon Cello ที่เป็นสปอนเซอร์ส่งมาให้แบบ หลายขวดมากนะครับ
อ๋อนี่มีเหรอ
ใช่ ไม่ได้ซื้อเอง Lemon Cello นะครับ เราจะทาน ลาบ แล้วต่อด้วย Lemon Cello ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ เพราะว่าเรา เอาที่เราสะดวกครับ ไม่เธอต้องถามว่า มีอะไรของเฮียบ้างดีกว่า
เออ ก็มีวันนั้นเราก็ไปซื้อกันเต็มไปหมดแล้วไง อันนี้เรารับอะไรมันมีอะไรดื่มบ้างสั่งอะไรได้บ้างคะที่ร้าน
อ๋อมีโลกุจินที่กำลังแบบว่า กำลังฮิตนะครับก็คือ on the rock ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไปผสมแบบว่า อ่ะ
โทรศัพท์มา
มามามาไปแล้วป่ะ
ไอแบทโทรมา
อ่ะ เพราะว่าตอนนี้
ฮัลโหล
คือว่าเรา
ฮะ
เรา
ไม่ได้เปิดดิ
ถ้าเราได้ทานแบบจินที่อร่อยอร่อยนะครับเราอยากจะทานแบบว่า
อ่า
โทนิกที่
โอเค
ที่อร่อยด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นก็เลยต้อง ต้องจับเอ่อโทนิกที่เป็นแบบว่า
ถือให้เอาไม้เท้าไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ
ครับครับครับ โทนิกที่ไหนอะ
โทษอยู่ตู้เย็น
อ๋อ เป็นแบบ favorite tree ก็ได้ ครับอันนี้ก็ของแฟนๆด้วย
เออน่ารัก
เป็น เป็นแบบ เงี้ย push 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 เออเนี่ย น่ารักมาก
เราไปนั่งบ้างไหมเราขาเราอะ
ได้เดี๋ยว
โอเคหรือเปล่า
เอาของแฟนๆก่อน
อ่ะอวดก่อนอวดก่อน
อ๋อ อันนี้คือจริงๆก็เยอะนะครับ เรมี่มาตินอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ ก็คือแบบ เยอะมากไม่รู้จะ รีวิวอันไหนคือตอนนี้คือ
เราไม่
มาแรงที่สุดคือ ไอ
เราไม่ต้องรีวิวหรอกปะ เป็น
อ๋อ
เราไม่ต้องรีวิวแอลกอฮอล์
อ๋อ
เราดื่มโชว์ไปเลย <laughs> พูดเล่น
อันนี้ชอบมากนะครับซื้อเองยี่ห้อนี้ดี Grey Goose นะครับ แล้วเราก็
โอ้ยโอ้ยโดนแจ้งเตือนอีกแล้วพ่อเนื่องจากอะไรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเป็นอะไร
มันแอลกอฮอล์ไงจะบอกแล้วไง
ก็ป่ะ
ไปดิ
ก็พอเห็นไหม
ไม่แต่มีเอ่อ เวิร์ฟคีโก้นะครับวันนั้นพูดว่าเวิร์ฟคีเก้อายมากขอโทษด้วยครับ
ไปนั่งไปนั่ง
ไปนะครับ
สวยงาม
มันก็เป็นถือว่าเป็น hobby ป่ะได้ป่ะ
ได้ ก็เราก็ชอบจัดบ้งจัดบ้าน
คือไป อ่า ไปแบบว่า ซื้อของทุกวันเลย ว่าแบบ ขวดนี้ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช้อปปิ้งออนไลน์ไปก่อน
ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ไป
พร็อพเรานี่แบบเธอทาก่อน
เอา
ยกขาสูงๆนะคะร้านสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่แบบยอดคนดูแบบเยอะเวอร์
ฮะ
เมื่อคืนก็สองหมื่นแล้ววันนี้น่าจะเยอะอยู่อะ หมายถึงคนเข้าอะตอนนี้พันแปดหรอเมื่อคืนยังแบบพันหรือเก้าร้อยเอง
เหรอ นี่ อาจจะชอบรีวิวแบบ แอลกอฮอล์อย่างงี้ป่ะ
บ้าไม่เกี่ยวเราก็อยากดูแกนั่นแหละ
โอเคก็อ่าให้ผมให้ทุกคนเดาเลยนะครับว่า drink สุดโปรดของผมคืออะไรนะครับเป็นค็อกเทล ใบใบให้
ค็อกเทลเหรอ
ใช่ไหม
ฉันรู้ฉันรู้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบอกดิ
ใช่ปะ ที่คิดไม่รู้คิดไว้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ใช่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 ทุกคนคิดว่าค็อกเทลที่ผลิตเชอะ เขาบอกยาดองกันหมดเลย
เขาบอกมาการิต้ายาดอง
มาร์ตินี่ มาการีตา มาแต่ว่าเวลาเราบอกพี่ติ๊กว่าพี่ติ๊กครับช่วยพาไปข้างนอกหน่อย อยากทาน tea อะครับอยากจะแบบอยากทานอยากดื่ม tea พี่ติ๊กก็เลยพาไป เราบอกที่นี่ครับพี่ติ๊กที่นี่ครับที่นี่ครับจอดเลยครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไป
มีคนตอบแต่น้ำมนต์เออ
อยากทาน tea อะ tea เราไม่ได้บอกไง
เออ
เราก็บอกสุดที่ที่นี่น้องบอกใช่เหรอไอพี่ก็บอกใช่เหรอเราบอกเราไม่ได้บอกว่าอะไรเราบอก tequila เราบอกไม่หมด tequila
โมจิโต้ก็ไม่ใช่ถ้าฉันตอบว่าแอปเปิลใช่ ค็อกเทลฉันยังไม่มีคนตอบกำลังดู
ก็คืออ่ะสีส้มๆ
แบบนี้
Long Island โซจูตัวแสบ เอ็กซ์ วัน Mimosa อืม Sunrise on the Rock Long Island Long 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 I อะไรวะ Aperol Long Island
นี่ไงมีคนถูกแล้ว
ผู้เฒ่าเอวหวานส้มปั่น
มีคนถูกแล้ว
ชาไทย ยาดองมิชู อืมซิงเกิลแชงซังเกลียสครูไดรเวอร์ไม่จุกเลยค่ะ
มีคนถูกแล้ว ไม่มีคนถูกแล้วฉันเห็น
ชาจีน ฮะ
คนถูกแล้วให้อะไรรางวัลคือไปรับเครปที่ร้านแบท
ไปรับเครปที่เครปที่ร้านแบตได้เลยนะครับ
แต่แบทยังไม่รู้ตัวเลย
ทุกคนวันนี้บุกร้านแบตเลยนะครับถ้าเกิดทุกคนนี่กี่โมง สี่ทุ่มอ๋อ
ร้านเขาปิดแล้วไอ้แบทอะ
อ๋ออ๋อพรุ่งนี้ไปบุกร้านแบตกันเพราะว่าผลิตจะ ได้ปะ
อ่ะฮะ
ไปบุกร้านแบตกันให้แบตเขาแบบดีใจแล้วก็ เขา อูก็ถามว่าโห คนเยอะขนาดเนี้ย คืนทุนแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เอ้ยแต่คนเยอะจริง
คนเยอะมากครับร้านแบบตอนนี้แบบ เป็นแบบ
เป็นเท่าแก่แล้วเนี่ย
เป็นเท่าแก่ใช่ แล้วก็ขอบคุณ แทนแบตด้วยนะครับ ว่า support แบต นะครับ แต่ก็อยากให้ทุกคน support อาหารคาวด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร
เป็นคือคือมันอร่อยมากอยากให้ทุกคนลองชิมดูแล้วมันขอเบอร์ไม่ได้วะ
แต่ละคนก็รสชาติ ปากไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าที่นี่อร่อยแล้วก็ รสชาติดีมากนะครับ ก็คืออยากจะให้ทานขนมจีนน้ำยาขนมป่าขนมจีนป่าอะไรวะ ขนมจีนน้ำยาป่า กับ
ชอบความอยากจะช่วยแต่พูดไม่ถูก
ขนมจีน ยำขนมจีนปลาทู
แย่
อร่อยมากครับที่ ร้านของเขาอะไรเงี้ยครับ
ใช
จ่ริงๆไม่ต้องเข้าไลน์แมนก็ได้
เข้าไหน
ก็ไปโทรมาเบอร์ไง
อ๋อ
ได้ปะ
ได้มีเบอร์อยู่แล้วในนั้นเขาห้ามพูดเบอร์
อามา ออกเขาห้ามพูดเบอร์เหรอเดี๋ยวทำท่าก็ได้ ส่วนใครที่รู้สึกว่า คิ้วแบบว่าเอ้ยยังไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
เออเฉลยเขาก่อนแล้วค็อกเทลเขารอคำตอบ
อ๋อเหรอ
ก็ Aperol Spritz เนาะ
คำตอบคือ Aperol Spritz ครับผมเย้ ชอบทานมากนะครับ แต่ก็ เป็นการดื่มแบบระหว่างวัน
อืม
ก็คือไม่หนักมากอะไรนะครับกลางคืนค่อยว่ากันใหม่อะไรครับ
เบาหวานขึ้นได้นะกินบ่อย
ถ้าถ้าทานบ่อยก็คือเบาหวาน แล้วก็ ถ้า Aperol ไม่มีเราก็จะทานอะไร
ๆแม่กู
ไม่ Grey Goose สีส้มๆเหมือนกันครับอะไรนะลืม
ตัวไหนอะ ตัวที่อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ Aperol เหรอ